เปิดแล้วงานใหญ่สุดล้ำสมัย InfoComm Asia สองพันยี่สิบห้า งานแสดงสินค้าและโซลูชันด้านภาพและเสียงระดับมืออาชีพ นำทัพผู้จัดแสดงแบรนด์ระดับโลก โชว์พลังอุตสาหกรรมเทคโนโลยี Pro เอ วี ปลดล็อกประตูสู่อนาคต พร้อมเชื่อมโยงผู้ผลิตอุปกรณ์ภาพและเสียงมืออาชีพ ผู้ให้บริการเทคโนโลยีและโซลูชันจากทั่วโลก เข้ากับผู้ซื้อในตลาด สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งในตลาดเอเชีย
We are so excited to see all of the A I solutions and all of the new things that are coming out from the Pro A V industry. In the next few years, we will see A I being utilized in almost all areas of Pro A V. So that's why we choose to be in Bangkok and to showcase some of these earliest and latest innovations for all of the world to see.
ไฮไลท์ปีนี้ InfoComm Asia สองพันยี่สิบห้า มีการจัดประชุมสุดยอดแห่งการเรียนรู้ด้าน Pro เอ วี ที่เน้นให้ความรู้และข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับเทรนด์ที่จะส่งผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยี โดยเฉพาะผลจากการพัฒนาของ เอ ไอ ผู้เข้าร่วมงานได้รับข้อมูลเชิงลึก ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงจากผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการเสวนาที่กระตุ้นความคิดและกิจกรรมเชิงปฏิบัติหลายหัวข้อ